ตอนนี้เรื่องที่ฮือฮาสุดๆในวงการฟุตบอลก็คงหนีไม่พ้นอนาคตของอิบราฮิมาโคนาเต้ครับ คือเขากำลังอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆของอาชีพเลย ระหว่างจะปักหลักอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป หรือว่าจะย้ายไปหาความท้าทายครั้งใหม่ กับทีมอย่าง RealMadrid ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกทุกมิติ ทุกแง่มุมของการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นี้กันครับ แต่ก่อนจะไปเจาะลึกกันเนี่ย ผมอยากชวนคิดเรื่องหนึ่งก่อนเลยครับ ในโลกฟุตบอลยุคนี้ที่เงินมันสะพัดมหาศาลขนาดนี้คำว่าความภักดีเนี่ย มันยังมีความหมายจริง ๆ อยู่หรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นแค่เรื่องของธุรกิจล้วนๆ กรณีของโกนาเต้เนี่ยแหละครับ เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยว่าบทสรุปมันจะออกมาในรูปแบบไหนกันแน่ ดูไทม์ไลน์นี้แล้วจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงบีบคั้นหัวใจลิเวอร์พูลขนาดนี้ คือตอนนี้การเจรจามันก็ยังดำเนินไปอยู่นะครับ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ เลยเนี่ย คือเดือนมกราคมปี 2026 ครับ ที่เขาจะสามารถไปคุยกับทีมไหนในต่างแดนได้แบบเปิดเผยเลย แล้วถ้ายังตกลงกันไม่ได้อีกนะ มิถุนายนปีเดียวกันสัญญาก็จะหมดลิเวอร์พูลก็จะเสียเขาไปแบบฟรีๆเลยครับ ไม่ได้เงินสักยูโรเดียว เรียกว่าเวลากำลังงวดเข้ามาทุกทีแล้วครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยลิเวอร์พูลนั่นเอง ตอนนี้พวกเขากำลังทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อรั้งปราการหลังคนสำคัญคนนี้เอาไว้กับทีมให้ได้ และต้องบอกเลยว่าความกดดันมันเพิ่มขึ้นทุกวินาทีเลยครับ งานนี้ลิเวอร์พูลทุ่มสุดตัวเลยครับ พวกเขายื่นสิ่งที่เรียกว่าเป็นข้อเสนอสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งข้อเสนอนี้จะดันให้โกนาเต้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้ค่าจ้างสูงที่สุดในทีมไปเลย นี่มันไม่ใช่แค่การยื่นสัญญาธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนมากๆว่าสโมสรต้องการเก็บเขาไว้ขนาดไหน เหมือนเป็นการบอกเป็นนัยยะว่านี่คือสุดๆของเราแล้วนะ พูดกันตามตรงเลยนะลิเวอร์พูลตอนนี้มีทางเลือกแค่ 2 ทาง เหมือนกับว่าหลังชนฝาแล้วครับ ทางแรกก็คือต้องต่อสัญญาให้ได้สถานเดียว เพื่อรักษาความแข็งแกร่งของแนวรับเอาไว้ หรือทางที่ 2 ก็คือต้องตัดใจขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้เลย เพื่อที่อย่างน้อยๆก็ยังได้เงินค่าตัวกลับเข้าสโมสรบ้าง ดีกว่าต้องมานั่งมองเขาเดินออกไปฟรีๆในปีหน้า เป็นการตัดสินใจที่แบบเดิมพันสูงจริง ๆ ครับ แล้วไอ้ตัวเลข 50 ล้านยูโรนี่แหละครับ มันคือตัวเปลี่ยนเกมเลยนะ นี่คือค่าตัวขั้นต่ำที่คาดกันว่าลิเวอร์พูลตั้งไว้ ถ้าพวกเขาเลือกทางที่ 2 คือการขายเขาออกไป พูดง่ายๆก็คือ เงินก้อนนี้คือมูลค่าที่พวกเขากำลังเสี่ยงที่จะเสียไปแบบ ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ถ้าการเจรจาสัญญาครั้งนี้ล่มลงครับ เอาล่ะครับ ในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังหัวหมุนเนี่ย มีทีมยักษ์ใหญ่อีกทีมหนึ่งที่กำลังนั่งดูอยู่อย่างสบายใจเฉิบเลย นั่นก็คือ RealMadrid ครับ พวกเขาไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยกำลังเล่นเกมรอจังหวะอย่างใจเย็น ซึ่งเป็นเกมที่พวกเขาถนัดมากๆเลยล่ะครับ แผนของมาดริดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเรียบง่ายแต่โคตรฉลาดเลยครับ ขั้นแรกคือจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดไม่ต้องทำอะไรมาก ขั้นที่ 2 คือ รอ รอให้สัญญาของโคนาเต้กับลิเวอร์พูลมันงวดเข้ามาเรื่อยๆ และขั้นสุดท้ายที่เด็ดที่สุดก็คือ พอถึงเวลาปุ๊บ ก็แค่เดินเข้าไปเจรจาเซ็นสัญญากับเขาแบบฟรีๆเลยในปี 2026 เป็นกลยุทธ์ที่แสดงให้เห็นถึงความเก๋าเกมในตลาดซื้อขายของพวกเขาจริงๆครับ และนี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดเลยว่าทำไมมาดริดถึงยอมรอ การได้กองหลังระดับ World Class อย่างโกนาเต้มาร่วมทีม โดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าตัวแม้แต่ยูโรเดียวเนี่ย โอ้โห มันคือดีลในฝันชัดๆ เป็นชัยชนะครั้งใหญ่ในตลาดนักเตะ และเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแบบสุดๆ ไปเลยครับ โอเค เราเห็นเกมของสองสโมสรยักษ์ใหญ่ไปแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ต้องตัดสินใจ คนที่กุมชะตาทุกอย่างไว้ในมือ ก็คือตัวของอิบราฮิมาโกนาเต้เองครับ ตอนนี้เขาคือคนที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตการค้าแข้งของเขาเลยก็ว่าได้
แล้วแค่คำพูดสั้นๆ ของเขาประโยคนี้เนี่ย หวังว่าจะตัดสินใจได้เร็วๆเนี่ย มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความกดดันมหาศาลที่เขากำลังเผชิญอยู่ และความต้องการที่จะให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจบลงสักที เพื่อที่เขาจะได้กลับไปมีสมาธิกับฟุตบอลในสนามได้อย่างเต็มที่ 100%
แล้วคำถามคืออะไรล่ะที่มันยังติดอยู่ทำไมยังตกลงกันไม่ได้สักทีคำตอบก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ เรื่องเงินนั่นเอง คือมีรายงานออกมาว่าทางฝั่งของโกนาเต้เนี่ยต้องการค่าเหนื่อยที่มากกว่าสัปดาห์ละ 200,000 ปอนด์เพื่อให้มันสะท้อนกับสถานะของเขาในฐานะผู้เล่นคนสำคัญของทีม และดูเหมือนว่าตัวเลขนี้นี่แหละครับที่เป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายยังหาตรงกลางร่วมกันไม่ได้ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ ว่าตอนนี้ในหัวของโกนาเต้มีอะไรอยู่บ้าง ถ้าเลือกอยู่ลิเวอร์พูลต่อเนี่ยก็จะได้ค่าเหนื่อยก้อนโต แถมยังมีโอกาสกลายเป็นตำนานของสโมสรได้เลย แต่ถ้าเลือกไป RealMadrid ก็มีโอกาสได้สัญญามหาศาลเหมือนกัน แถมยังได้เกียรติยศ ความท้าทายใหม่ๆ ในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย สุดท้ายแล้วมันคือการชั่งน้ำหนักระหว่าง ความมั่นคงและความผูกพัน กับความท้าทายครั้งใหม่และเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ
และไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะออกมาหน้าไหนนะครับ บอกเลยว่าผลของมันเนี่ยไม่ได้จบแค่ที่ตัวเขาหรือสโมสรเดียวแน่ๆ แต่มันจะสร้างแรงกระเพื่อมเป็นวงกว้างไปทั่วยุโรปเลยทีเดียว
ลองมาดูความเป็นไปได้กันหน่อยดีกว่าครับ จากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาสำเร็จอาจจะดูเยอะสุดนะ ประมาณ 40%แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะสบายใจได้นะครับ เพราะมันก็ยังมีโอกาสอีก 30%ที่พวกเขาอาจจะต้องตัดใจขายเพื่อเอาเงิน และที่น่ากลัวที่สุดสำหรับแฟนๆเลยก็คือ โอกาสอีก 30%ที่จะเสียเขาไปแบบฟรีๆเลย เห็นไหมครับว่าไม่มีอะไรแน่นอนเลย ทุกทางเลือกมีความเสี่ยงหมด
มาสรุปผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกันแบบชัดๆเลยนะครับ ถ้าเขาอยู่ต่อ แน่นอนว่าแนวรับของลิเวอร์พูลก็จะยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่ถ้าเขาย้ายฟรี สโมสรจะสูญเสียสินทรัพย์มูลค่ามหาศาลไปแบบไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าขายตอนนี้ก็จะได้เงินก้อนโตเข้ามา แต่ก็ต้องเหนื่อยหาคนใหม่มาแทน ส่วนตัวโกนาเต้เอง การตัดสินใจครั้งนี้มันจะกำหนดทิศทางอาชีพของเขาในบทต่อไปแบบเต็มๆเลยครับ
สุดท้ายนี้มันก็เลยมีคำถามที่น่าคิดตามมาครับว่า ในเกมหมากรุกที่เดิมพันสูงขนาดนี้ ที่มีทั้งเรื่องเงิน ศักดิ์ศรี และอนาคตเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครกันแน่ที่จะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการเดินหมากครั้งสุดท้ายของโกนาเต้ จะเป็นตัวนักเตะเอง จะเป็นสโมสรลิเวอร์พูลที่ทุ่มเทเพื่อรั้งเขาไว้ หรือจะเป็น RealMadrid ที่ซุ่มรอจังหวะอยู่ นี่คือคำถามที่คงมีแต่เวลาเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบกับเราได้